สมาชิกสมาคมคนพิการจังหวัดสงขลาร่วมลงนามไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ วันนี้ที่บริเวณห้องโถงศาลากลางจังหวัดสงขลา นายวินัยขวัญปานประธานสมาคมคนพิการจังหวัดสงขลา ผู้นำพิการทางการเคลื่อนไหวในจังหวัดสงขลาจำนวน 20 คน ร่วมลงนามแสดงความอาลัย ณ หน้าโต๊ะหมู่บูชาพระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยความจงรักภักดีค่ะ นายยงยุทธแสงพรหมอดีตประธานสมาคมพิการจังหวัดสงขลากล่าวว่า รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงให้ความช่วยเหลือแก่คนพิการในหลาย ๆ ด้าน บัดนี้พระองค์ได้จากไปแล้วแต่ยังคงสถิตอยู่ในใจ และความทรงจำของพวกเราตลอดไปสำหรับงานของคนพิการทางสมาคมจะสืบสานต่อไปค่ะ ทางด้านนางจิราพรก่อทองหนึ่งในสมาชิกกลุ่มคนพิการกล่าวอีกว่า ตั้งแต่ทราบข่าวพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสวรรคต ตนมีความรู้สึกว่าต่อไปเราต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินของพ่อหลวง แล้วก็จะช่วยกันปกป้องบ้านเมืองค่ะ